สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่าน มาไหว้พระ ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นั่นก็คือ วัดพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง หรือว่า วัด มหาวนาราม ซึ่งเป็นพระอารามหลวงนะครับอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับวัดพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลงนี้นะครับหรือวัดป่าใหญ่นะครับหรือวัดมหาวนารามนะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่เป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอุบลมาอย่างช้านานนะครับ ซึ่ง พระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์ นี้ชื่อว่า พระเจ้าใหญ่อินทร์แปลงนั่นเองนะครับ ซึ่งตามหลักศิลาจารึกที่ฝังอยู่แท่นข้างหลัง องค์พระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่งดงาม วัดมหาวนารามเดิมชื่อว่า วัดป่าหลวงมณีโชติศรีสวัสดิ์ นิยมเรียกว่าวัดป่าใหญ่ เป็นพระอารามหลวง เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่บนถนนหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมือง อุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี พระเจ้าใหญ่อินทร์แปลงเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยลักษณะศิลปะแบบลาว ล้านช้าง ขนาดหน้าตักกว้างประมาณสามเมตรสูงจากเรือนแท่นถึงเปลวพระโมลีห้าเมตร ก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทองเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อายุนับหลายร้อยปี ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีความสุขครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ หลังจากไหว้พระกันแล้วนะครับก็ จะมาดูนะครับ มีพระ ที่ทางวัดได้จัดให้ ผู้คน นำ ไปบูชานะครับเช่าไปบูชา ช่วงนี้ผมก็จะพาทุกท่าน ดู ในตู้ต่างๆนะครับที่ มี เหรียญนะครับ ที่ทางวัด ให้เช่าไปบูชานะครับ
ถ่ายเลยค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ อยากจะกราบไหว้นะครับ ก็มาได้ทุกวันนะครับ ทางวัดเปิดทุกวันครับ วันนี้ถึงจะเป็นวันทำการนะครับ แต่ก็ คนเยอะมากนะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลนะครับ ที่ทางวัดจัดสร้างขึ้นนะครับ เพื่อให้ ชาวพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่เข้ามากราบไหว้ ที่วัดพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลงนะครับ เช่าไปบูชานะครับ หลายรุ่นหลายราคานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ